ฮาเซลนัท ถั่วที่มีวิตามินมากประโยชน์สูง มีถิ่นกำเนิดในยุโรปและเอเชียตะวันตก พืชชนิดนี้เป็นไม้พุ่มผลัดใบ สูง 3-8 เมตร ใบเป็นรูปกลม ขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย มีขนที่ผิวใบ ดอกแยกเพศอยู่ร่วมต้น ออกเป็นช่อแบบหางกระรอก ดอกเพศผู้มีสีเหลืองอ่อน ยาว 5-12 เซนติเมตร ส่วนดอกเพศเมียมีสีแดงสด มีขนาดเล็กมาก ผลออกเป็นกลุ่มมีเปลือกแข็ง ทรงกลมถึงรี ยาว 15-20 มิลลิเมตร กว้าง 12-20 มิลลิเมตร สีน้ำตาลเหลือง เมื่อสุกจะแตกออก ในฮาเซลนัทอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันไม่อิ่มตัว มีโฟเลตสูงที่สุดในบรรดาผลไม้เปลือกแข็งทั้งหมด เป็นส่วนผสมหลักในขนมพราลีน นอกจากนี้ยังมีผสมในช็อกโกแลตและเครื่องดื่มต่างๆ น้ำมันฮาเซลนัทมีประโยชน์หลายอย่าง มีใช้ในงานสุคนธบำบัด ผสมในเครื่องสำอางและใช้เป็นน้ำมันประกอบอาหารด้วย ตุรกีเป็นประเทศผู้ส่งออกฮาเซลนัทมากที่สุดในโลก คิดเป็น 75% ของตลาดทั่วโลก รองลงมาคืออิตาลี สหรัฐอเมริกา อาเซอร์ไบจาน และจอร์เจีย คุณค่าทางโภชนาการ ต่อฮาเซลนัท 100 กรัม พลังงาน 628 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 16.70 กรัม น้ำตาล 4.34 กรัม ใยอาหาร 9.7 กรัม ไขมัน 60.75 กรัม โปรตีน 14.95 กรัม มีวิตามิน B1 B2 B3 B5 และวิตามิน B6 B9 วิตามิน C วิตามิน E และวิตามิน K แร่ธาตุ แคลเซียม 114 มิลลิกรัม เหล็ก 4.7 มิลลิกรัม แมกนีเซียม 163 มิลลิกรัม แมงกานีส 6.175 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 290 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 680 มิลลิกรัม โซเดียม 0 มิลลิกรัม สังกะสี 2.45 มิลลิกรัม องค์ประกอบอื่นๆ น้ำ 5.31 กรัม ถ้าใครชอบกินถั่วก็อย่าลืมซื้อฮาเซลนัทติดบ้านไว้นะคะ เพราะมีประโยชน์สูงวิตามินมากอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วค่ะ